สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆ วันนี้เอสเธอร์จะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆดูคะ
ทำอันนี้
ขนมเบื้องใช่ไหม ค่ะ
ขนมเบื้อ
อ่าวันนี้เอสเธอร์ซื้อเซ็ตขนมเบื้องเป็น
ง
DIY มานะคะ จะเป็นหน้าไส้หวานเป็นไส้ฝอยทองนะคะ ก็จะมีฝอยทองนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นขนมปังกรอบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไส้ครีมนะคะ
เพื่อ เพื่อมองไม่เห็น
เพื่อนๆมองไม่เห็นเอาให้เพื่อนดูโอเค เพื่อนเห็นแล้วค่ะอ่ะลูกถอยมาได้เลย
เดี๋ยวแค่นี้พอ โอเค
มาได้เลยค่ะ อ่าแล้วก็ขั้นตอนแรกก็คือเอาขนมปังนะคะ วางเอ้าแตกเลยอันนี้มันบาง อ่านี่นะคะ ขนมปังวางไว้เดี๋ยว
ขอกินได้ไหม
ได้เดี๋ยวมีให้ แล้วก็นี่มันมีทำให้ดูก่อนนะ
ก็อยากกินแบบแบบ
ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองทำก่อนอ่า
เขา เขาว่าก็ทำแบบแบบแบบนี้
อ่าลูกก็เอานี่ไส้ครีมมาปาดที่ นี่ ทำอย่างนี้นะคะ ลูกชอบเอาครีมไหม
ไม่ชอบก็ก็ก็
อ่านี่งั้นมามีกินเองโอเคไหม
ใช่ชอบโอเค
อ่าเนี่ยนี่ปาดแบบนี้
แล้วก็จะกินแบบแบบแบบนี้
ได้ค่ะ แล้วก็เอา นี่ไส้ฝอยทอง
อีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง
เอาอีกนิดนึงอ่ะลูกทำอ้าว โอเค อ่าค่อยๆทานนะคะ โอเค พอแล้วค่ะ เดี๋ยวขนมปังแตก โอเค วางแหละ พอแล้วค่ะ
ให้บุกเล่าวงกลมเลย
โอเค อ่าแล้วก็เปิดพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
ให้เล่าวงกลม
โอเค อันนี้มันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวอันอื่นไม่พอนะคะ เพราะแผ่นขนมปังเยอะ
เอาแต่เอาแค่นี้พอ
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันเยอะแล้ว
ใช่ อ่า แล้วเราก็เอาขนมปัง เอาฝอยทองนี่นะคะ หมุนหมุนหมุน
อยากให้แบบนี้อยากให้แบบนี้
นี่ไงหม่ามีก็ช่วยลูกอยู่นี่ไง
อยากให้แบบนี้ใส่
ได้นี่ไง
ใส่อยากให้แบบนี้ใส่อันนี้เพราะว่าก็ใส่ครีมเออย่างเดียวได้
ได้นี่ อ้าว นี่ได้แล้ว
พอมันมี พอมันมีได้แล้ว
ค่ะ อ่า ต่อไปตาของเอเธอร์บ้างนะคะ
ก็จะเอากรอบๆแบบเดียวนะ
ลองทำดูสิ เอเธอร์กินเปล่าๆเลยเหรอคะ
เนี่ย
อ่า เดี๋ยวมันมีทำเพิ่มอีก ลูกจะช่วยหม่ามีทำไหมอ่ะ เอาครีม
โอเคน้องแต่ก็เกลียอันนี้แต่ก็เกลียอันนี้ให้หมดกรอบ
เอาเอาครีม อ่า ได้ งั้นเดี๋ยวหม่ามีทำเองดีกว่า
มันจะเก็บให้หนูคนที่
ได้สิ อ่ะ ลูกก็รอ เอเธอร์ทำครีมให้หม่ามีอีก อ้าว วางบนนี้เลย ใช่ ยกมา อ่ะ ลูกวางไว้ อ้าว ต้องเบาๆนะคะ เพราะว่าแผ่นมันบางมาก อ่ะ อ่ะนั้นลูกกินเปล่าๆอันนี้
ไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนี้จะช่วย เดี๋ยวมามีช่วยตอนทาครีมดีกว่า เพราะว่าแผ่นมันค่อนข้างบางนะคะ ก็จะทำยากนิดนึง ว้าย ดูหม่ามีสิ ครีมน่ากินมากหม่ามีชอบกินครีม แต่ว่าอ้วนนิดนึงนะ อ้วนไหม
กลัว
อ่า เสร็จปุ๊บแล้วก็เอา
ไม่กินเหมือนเนี่ยหรอกอะไรอยู่เนี่ย
หมดสิคะ อ่าฝอยทอง
ไม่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  ชอบกินอ่ะ
ก็มามีชอบกิน ชอบกินฝอยทองอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็จะ เจบอดี้นอนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกอ่า นี่สองอันแล้ว มา
คงน่ารักเลยได้ไหมไลค์กดแชร์ให้หน่อยเอ็กซ์แรกนะคะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย บายบายนะคะ